หนูงงมากเลย หนูผิดอะไร คือฝั่งกัมพูชาฝั่งบ้านหนูเขาเอาแคปหน้าจอ TikTok หนูไปลง คือหนูผิดอะไร เขมรบางคนเขาว่าหนูแบบยังไงอะ กลับไปไม่มีที่ยืนแน่นอน หนูงงมาก คนเก่งๆที่ในเช็คในคอมเมนต์หนูเนี่ยเขมรบ้านหนูเนี่ยทำไมไม่ออกรบเอง คนอยู่แต่บ้าน ดูโทรศัพท์ แต่คนไม่นึกถึงทหารที่ออกรบ คุณรู้ไหมว่าลูกเมียเขาคิดยังไง ตัวเองเก่งแต่อยู่บ้าน แต่ปล่อยให้ทหารทำหน้าที่ ถ้าคนเก่งจริง คนก็ออกรบเองเลย หนูผิดตรงไหน หนูแค่ให้ยุติการรบ ว่าคนไทยอ่ะอยากได้แผ่นดินบ้านหนู ถ้าคนไทยอยากได้แผ่นดินเขมรจริง ๆทำไมคนไทยช่วยเหลือปู่ย่าตายายเรา ถูกไหมคะ มองแต่ความผิดคนอื่น แต่ไม่มองความผิดของตัวเอง แล้วนานาที่เป็นทหารนะออกรบอ่ะ ไม่คิดถึงบ้างเหรอ ว่าเขาอะคิดยังไง ลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งหลายร้อยรายเนี่ย ใครที่ช่วยเหลือครอบครัวเขาล่ะ แล้วใครจะดูแลครอบครัวเขาต่อไปล่ะ ถูกไหมคะ แค่ให้ยุติการยิงยุติการทำสงคราม หนูผิดด้วยเหรอ หนูผิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ?